สวัสดีจ้า คนวันศุกร์ วันศุกร์วันสมใจ สัปดาห์นี้วันที่ 9 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมหลับตาหยิบไพ่ให้เลยนะ วัดดวงกันไปจะได้รู้ว่าไม่มั่วนะคะ ดูดวงกับอาจารย์ ดีคือดี ไม่ดีก็เตือน เพราะฉะนั้นจะมาหวังว่าดูดวงกับฉันทุกวันต้องเป็นวันดีหยุดค่ะ ในความเป็นจริงชีวิตคนเราไม่มีอะไรขนาดนั้นที่จะต้องแบบโอ้โหดีเวอร์นะ ไม่ได้ อ่ะ สัปดาห์นี้ดวงต้องระวัง สัปดาห์นี้บอกเลยว่าดวงต้องระวังเพราะอะไร การหันหลังให้ ความขัดแย้งหลายใบนะไพ่แบบเนี้ย สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคืออารมณ์ อารมณ์ร้อนหงุดหงิด เขาเรียกว่าระเบิดเวลา อดทนกับอะไรมานานแล้ว อดทนกับอะไรมานานแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ทนแล้วจบ บางอย่างจบแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันนะต้องระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยงาน เงิน ความรัก มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงปุบปับ สำหรับการงานในช่วงนี้ สิ่งสำคัญสำหรับคนวันศุกร์ อะไรไม่ไหวอย่าฝืน ไพ่ใบนี้ดี 8 ถ้วยเนี่ย การเดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ มันรู้สึกว่าไม่ใช่ ถามว่าดีไหม ดี คืองานตรงนี้ดีไหม ดี แต่ไม่ใช่แต่ไม่ชอบ หันหลังให้ไม่เสียเวลา ใครจะว่ายังไงเรื่องของเขา แต่ตัวเราทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีสัญญาณเตือนแล้วว่างานตรงนี้ไม่ดี ก็ไม่ต้องฝืนอยู่ เพราะถ้าคุณฝืนอยู่ มันจะมีปัญหาแน่นอน The Tower ฟ้าผ่าหอคอยถล่ม บ้านแตกแยกย้าย ตกงานว่างงานกระทันหัน บางคนอาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะ บางคนถ้าไม่ทะเลาะก็ถูกเลิกจ้างถูกปลด หรือบางครั้งความหมายของไพ่ใบนี้เนี่ย มันหมายถึงการตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลัน ต้องระวัง วางแผนดีๆ แล้วช่วงนี้ต้องเตือนในเรื่องของอารมณ์ อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรใดๆก็ตามแต่ อย่าใจร้อน ยอมได้ยอม นิ่งได้นิ่ง เงียบได้เงียบ หันหลังให้ก็คือไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืด ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ยอมหักไม่ยอมงอพอเรายอมหักไม่ยอมงอปุ๊บเนี่ยจบไม่สวย <coughs> ต่างคนต่างไปสิ้นสุดความสัมพันธ์ไม่ดี คนมีคู่ก็ต้องระวังนะ เพราะว่า 1 ความลับถูกเปิดเผยอะไรบางอย่างรับได้รับไม่ได้ไม่รู้ แต่ถ้ารับไม่ได้ก็อยู่กันไม่ได้ แต่ถ้ารับกันได้ก็อาจจะไปต่อ ส่วนอีกกรณีหนึ่งหมายถึงความขัดแย้งที่เกิดจากต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร เอาตรงๆนะความรักเนี่ย เราตัดคำว่ารักทิ้งไปก่อน กับคนที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยใช่หรือยังนี่คือคนที่เราตามหาหรือยังจะคบกันมา10ปี20ปีตัดเรื่องเวลาทิ้งไปรักไม่รักตัดเรื่องของความรักทิ้งไปถามตัวเองว่าใช่หรือเปล่าคนคนนี้ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่เลิกกันด้วยดีจบกันด้วยดี แต่ถ้ามันจบกันไม่ดีมันอาจจะมีเหตุให้อยู่ดีๆก็ต้องเลิกหมดเวลาฝืนไม่ได้ก็ไปต่อไม่ได้อยากให้คนวันศุกร์ยอมรับความจริงแต่สำหรับคนที่โสดคนโสดเนี่ยมันจะมีวิวาสายฟ้าแลบ อยู่ดีๆเข้ามาแบบปุบปับ ถามตัวเองก็แล้วกันรักหรือไม่รักไม่ใช่ประเด็นถ้าเจอแล้วรู้สึกว่าใช่แล้วอยากสานความสัมพันธ์ก็ตามสบายไม่ห้าม ช่วงนี้อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร ย้ำนะมันเหมือนเขาเทเราอ่ะเขาทิ้งเราให้ต้องรับผิดชอบมันเหมือนว่าโดนเทแล้วเราอาจจะต้องไปใช้หนี้แทนเขารับผิดชอบแทนเขาระวังเรื่องของการค้ำประกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องให้เสียของ อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย1เลย2รถ3บ้านอุปกรณ์อะไรในบ้านจะพังต้องซ่อมต้องซื้อแต่สิ่งหนึ่งก็คือไฟในบ้านน่ะอย่าให้เสีย เสียให้รีบซ่อมเพราะว่ามันจะแก้ฮวงจุ้ยได้แล้วอะไรที่แตกที่หักนะเอาไปทิ้งให้หมดนะแก้เคล็ดเรื่องการเงินอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทุกขลาภ ซ่อมรถซื้อเลขทะเบียนรถ ซ่อมบ้านซื้ออุปกรณ์อะไรให้ดูบิลหรือใบเสร็จนะดูดีๆเลขใบเสร็จที่เราจ่ายเนี่ยอาจจะให้โชคให้ลาภนะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอาจจะมีเรื่องให้เลือดตกยางออก คนที่ทำอาหารทำกับข้าวนะระวัง หรือคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ไฟฟ้างานช่างของร้อนความร้อนของมีคมชงกาแฟอยู่ดีๆน้ำร้อนลวกใส่ต้องระวังเกณฑ์ช่วงนี้คนวันศุกร์อารมณ์จะร้อนหงุดหงิดขึ้นขึ้นลงลง2มีเหตุให้ต้องเสียตังค์3มันจะมีเคราะห์เพราะฉะนั้นทำบุญบูรณะเมรุเผาศพ นะทำบุญบูรณะเมรุเผาศพหรือเอาตัวเองไปโรงพยาบาลแก้เคล็ดทำบุญกับโรงพยาบาลบริจาคเลือดบริจาคโลหิตได้ก็ทำกับอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกคนวันศุกร์ทำประกันชีวิตหรือทำประกันอุบัติเหตุแก้เคล็ด ใครอยากดูดวงส่วนตัวดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเริ่มต้น1คำถาม39 บาทแล้วตอนนี้อาจารย์มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตใครอยากทำประกันชีวิตอยากทำประกันอุบัติเหตุอยากทำประกันโรคร้ายแรงแทนที่เราจะเสียเงินไปกับอะไรไม่รู้ที่เป็นทุกข์เนี่ยเอาเงินมาทำประกันการทำประกันเป็นวิธีการแก้เคล็ดแก้ดวงอย่างหนึ่งรถมีประกันจะไม่ชนนะคนมีประกันจะไม่ค่อยเจ็บป่วยฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ